สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่องพยาบาลตั้งโอ๋นะคะ วันนี้โอมาแชร์ข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับการเรียนต่อแพทย์นะคะ หลังจากที่เราเรียนจบ ปริญญาตรีสายวิทยาศาสตร์สุขภาพแล้วนะคะ เราสามารถที่จะเรียนแพทย์ได้นะคะ โดยที่แบบย่นระยะเวลาไปเยอะเลยนะคะ จาก หก ปีเป็น ห้า ปีนะคะ แต่นั่นแหละค่ะ เราจะต้องแบบเรียนจบสายวิทยาศาสตร์สุขภาพนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทันตะเภสัชพยาบาล เทคนิคการแพทย์กายภาพบำบัดสหเวชศาสตร์หรืออื่นๆนะคะ ที่เป็นวิทยาศาสตร์สุขภาพนะคะ ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ว่าเราเป็นหนึ่งในคุณสมบัตินั้นหรือเปล่านะคะ โอเค เมื่อเราเรียนจบแล้วนะคะ เราจะต้องมีคุณสมบัติก็คือทำงานได้สองปีนะคะ แต่ว่าเห็นมหาวิทยามหาวิทยาลัยพะเยานะคะ ให้ได้ที่หนึ่งปีเราสามารถที่จะ ลาศึกษา มีคุณสมบัติเข้าข่ายแบบไปสมัครสอบได้นะคะ โอเค ยกตัวอย่างเช่น โอเรียนจบมานะคะ แล้วก็ทำงานอยู่ในโรงพยาบาลของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ โอทำงานมาได้ห้าปีแล้ว โอรู้สึกว่าพยาบาลไม่ใช่ทางของโอ โออยากที่จะแบบเปลี่ยนไปเป็นเรียนแพทย์ เป็น ทำงานเป็นแพทย์นะคะ ก็โอสามารถทำได้นะคะ โดยที่โอไม่ต้องลาออกนะคะทุกคน โอสามารถที่จะขออนุญาตผู้บังคับบัญชานะคะ เพื่อที่จะไปสมัครสอบแพทย์ New Track นะคะ แต่ตอนนี้ขอเปลี่ยนชื่อเป็น Strengthening Track นะคะ ก็คือเป็นโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทนั่นเองนะคะทุกคน โอเคนะคะ ก็คือไม่ต้องลาออก ถ้าสมมุติว่าโอสอบได้นะคะ แล้วโอก็สามารถที่จะลาศึกษาได้นะคะ โดยที่โอยังได้รับเงินเดือนเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ได้อายุราชการด้วยนะคะ เอ่อ เพียงแค่เหมือนเราเรียนจบแล้วเรามาเปลี่ยนมาเปลี่ยนตำแหน่งงานของเรานะคะ จากพยาบาลเป็นแพทย์ประมาณนี้นะคะ ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ ก็ แต่ตอนนี้โออายุเกินแล้วแหละนะคะ แต่ก็เห็นน้องที่ทำงานเขาไปสอบนะคะ ก็เลยแบบหาความรู้หาข้อมูลแล้วก็มาแชร์ข้อมูลกับน้องๆที่สนใจว่าอยากจะเรียนแพทย์ต่อนั่นเองนะคะ โอเค แล้วก็มหาวิทยาลัยไหนบ้างที่เปิดรับสมัครนะคะ ก็จะมีเท่าที่โอดูมาก็จะมีมหาวิทยาลัยนเรศวร มหาวิทยาลัยพะเยา แล้วก็อุบลราชธานีนะคะ อาจจะมีมหาวิทยาลัยอื่นอีก แต่ว่าลองศึกษาเพิ่มเติมได้ เราต้องมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ก็คือ เอ่อเป็นสัญชาติไทยนะคะ แล้วก็ อายุไม่เกิน สามสิบ ปี รีบเลยนะคะ ใครได้ใกล้ สามสิบ ปีแล้วนะคะ รีบทำตามฝันตัวเองนะคะ ถ้าอายุเกินแล้วก็เขาก็ หมดสิทธิ์เขาไม่รับแล้วนะคะ อ่าแล้วก็ต้องทำงานอยู่ใน เราต้องทำงานอยู่ประมาณสองปีเนาะแต่ว่ามหาวิทยาลัยพะเยาที่โอกล่าวตอนแรกก็คืออนุญาตให้หนึ่งปีได้นะคะก็สามารถที่จะเป็นมีคุณสมบัติแล้วก็ไปสมัครสอบได้นะคะเราต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในไม่มีภูมิลำเนาอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะคะไม่ต่ำกว่าห้าปีเนาะ มันสมมุติว่าเราอยากสอบแพทย์แต่ว่าเราทะเบียนบ้านอยู่ในกรุงเทพแล้วอยากสอบโครงการนี้มากเลยแต่มันเป็นโครงการผลิตแพทย์เพื่อชาวชนบทไงทุกคนก็เลยไม่เอาคนกรุงเทพประมาณนั้น <laughs> ไม่รับคนกรุงเทพเราก็ต้องย้ายทะเบียนบ้านของเราไปอยู่ต่างจังหวัดนะคะแต่ก็นั่นแหละไม่ต่ำกว่าห้าปีมันก็ต้องใช้ระยะเวลาเนาะโอเคค่ะแล้วเมื่อแบบเออคุณสมบัติ เบื้องต้นเราผ่านแล้วนะคะแล้วก็เวลาเราไปสอบเขาต้องใช้คะแนนอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีคะแนนอ่า คะแนนความถนัดทั่วไปคะแนนแกตนะคะก็ร้อยละสามสิบแล้วก็ความถนัดทางด้านคณิตศาสตร์แพทย์หนึ่งนะคะก็ร้อยละสิบแล้วก็ความถนัดทางด้านวิทยาศาสตร์แพทย์สองก็คือร้อยละสามสิบนะคะแล้วก็มีวิชาเฉพาะกลุ่มสถาบัน แพทยศาสตร์นะคะแห่งประเทศไทยกสพทนั่นเองก็ร้อยละสามสิบนะคะ ค่ะ คะแนนแพทย์ หนึ่งแพทย์สองแล้วก็แกตนะคะจะต้องไม่ต่ำกว่าร้อยละ สามสิบห้านะคะ เมื่อรวมคะแนนทั้งหมดแล้วนะคะต้องไม่น้อยกว่าร้อยละสี่สิบประมาณนั้นนะคะแต่เหมือนแบบ นเรศวรจะแบบร้อยละสามสิบได้นะแต่ว่าลองไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะเพราะว่า แต่ละมหาวิทยาลัยก็จะมีเกณฑ์การรับต่างกันไปนะคะเหมือนอุบลราชธานีเงี้ยค่ะเขาก็จะมีแบบคะแนนแฟ้มสะสมผลงานนั่นเองนะคะเขาจะมีคะแนนให้ส่วนนี้ด้วยนะคะคะแนนสัมภาษณ์คะแนนวัดความรู้ความสามารถทางภาษาอังกฤษนะคะก็จะใช้คะแนนภาษาอังกฤษด้วยนะคะของอุบลราชธานีแต่ว่าไม่แน่ใจว่าพะเยากับ นเรศวรใช้หรือเปล่า ก็ลองศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆต้องรีบนะเพราะว่าการเรียนแพทย์ใช้เวลาถึงห้าปีนะคะถ้าเราเริ่มที่อายุ ยี่สิบห้า สามสิบ ปีเราจบเป็นแพทย์เริ่มที่สามสิบนะคะก็คือเอ่อท่านมากกว่าสามสิบเขาก็ไม่รับแล้วแล้วก็จบแพทย์มาในอายุสามสิบห้าการที่เราจะเรียนต่อเฉพาะทางอะไรอย่างนี้มันก็จะแบบเราอายุเยอะแล้วอะไรประมาณนี้ค่ะ โอเคนะคะแล้วก็จะมีแบบเหมือน ถ้าเราจบมาเราต้องเป็นแพทย์แบบเฟเมดอะค่ะคือเป็นแพทย์แบบเยี่ยมบ้านนะคะ เป็นแพทย์ที่แบบทำงานเกี่ยวกับชุมชนชนบทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ่อบางคนก็อาจจะไม่ชอบเนาะแต่ว่ามันเป็นแบบเหมือนอะไรอะเหมือนเราจบมาเราจะต้องทำงานนี้ด้วยนะคะรับงานนี้ด้วยอะไรประมาณนี้นะคะก็ คลิปนี้ก็จะเป็นกำลังใจ แล้วก็เป็นหาข้อมูลดีๆมาสำหรับผู้ที่สนใจนะคะหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็น ประโยชน์นะคะกับผู้ที่สนใจนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ คนที่จะแบบ อยากทำตามฝันอยากเป็นแพทย์นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะ แต่ต้องอายุไม่เกิน สามสิบ ปีนะทุกคนสู้ๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะ โอก็จะขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพยาบาลตั้งโอด้วยนะคะ แล้วเราก็จะได้กลับมาพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย